ศีลเลนะสุขติงยันติ ศีลนำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ ศีลเลนะโภคสัมปทา ศีลเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ ศีลเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเป็นบันไดแก้วเข้าสู่พระนิพพาน สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผมสำหรับวันนี้วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่ สิบสอง เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันพระขึ้นแปดค่ำนั่นเองนะครับผม สำหรับวันอาทิตย์วันหยุดงานหยุดการวันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านได้มาชมมาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์ ซึ่งจัดอยู่ในประเภทเครื่องรางของขลังนั่นเอง ในอาณาจักรของวัตถุมงคลพระเครื่องนั้นแบ่งคร่าวๆเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือพระเครื่อง ซึ่งเราก็จะรู้จักกันได้ดีนะครับผม ประเภทที่สองนั้นจัดอยู่ในประเภทเครื่องรางของขลังสำหรับเครื่องรางของขลังอย่างเช่นปลัดขิก เขี้ยวงา เขี้ยวเสือ ตะกรุด เบี้ยแก้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมสำหรับเครื่องรางของขลังที่จะขออนุญาตเสิร์ฟลงสู่สายตาสายใจของพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านในห้วงช่วงเวลานี้นั่นก็คือ มีดมีดหมอสาริกาหนุนดวงค้ำดวง รุ่นเจริญพรห้าสิบห้าของวัดบางจากเมืองนนทบุรีนั่นเองนะครับผมคำว่ามีดหมอนี้บางท่านอาจจะไม่คุ้นชินเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังประเภทนี้นะครับผมคำว่ามีดหมอไม่ได้หมายความว่าเป็นมีดของคุณหมอที่ใช้ประจำตามโรงพยาบาลสถานีอนามัยต่างๆนะครับผม มีดหมอในคำความหมายในที่นี้ก็หมายถึงเป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่ง เรียกว่าเป็นของดีของวิเศษประจำบรรดาพ่อหมอแม่หมอทั้งหลาย ผู้ที่มีวิชาอาคมนั่นเอง เอาไว้สำหรับทำเรียกว่าขับไล่ภูตผีปีศาจ นอกนั้นจากนั้นมีดหมอนี้ บางเกจิอาจารย์ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนั่นแหละครับผม ก็จะมีมีดหมอประจำองค์ของท่าน เอาไว้ทำน้ำพระพุทธมนต์บ้าง หรือว่าขับไล่สิ่งอัปมงคลช่วยร้าย ขับไล่ภูตผีปีศาจอย่างนี้เรียกว่าเป็นมีดหมอลงอาคมนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นมีดหมอนี้จัดว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่นักสะสมวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางของขลังนี้จะเสาะแสวงหากันเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง สำหรับมีดหมอสาริกา หนุนดวงค้ำดวงรุ่นเจริญพร ห้าสิบห้า ของทางวัดบางจากเมืองนนทบุรีนี้ คำว่ามีดหมอสาริกา ก็หมายความว่า เป็นมีดหมอเล็กๆ แต่ไม่ถึงกับขนาดจิ๋ว สามารถที่จะพกพาเหน็บใส่กระเป๋าเสื้อไปได้ด้วยนั่นเองนะครับผม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ถือว่าเป็นเลขแห่งความสุข ห้าห้าห้า นี่แหละครับผม ทางวัดบางจาก อำเภอปากเกร็ดเมืองนนทบุรี ก็ได้ดำริสร้างวัตถุมงคลขึ้นมานะครับผม เพื่อจะได้ มอบให้กับผู้ที่ร่วมทำบุญ นำปัจจัยไปสร้างลานธรรมนั่นเองนะครับผม ซึ่งลานธรรมนั้นก็จะมีภาพ เกี่ยวกับของพระพุทธองค์นี่แหละครับผม ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อ ทางพระศาสนาจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของศรัทธาญาติโยมทั้งทางใกล้และทางไกลนั่นเองนะครับผม วัดบางจากจึงได้สร้างวัตถุมงคล หลายอย่างด้วยกัน แต่ที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้ เป็นประเภทเครื่องรางของขลังดังที่ทุกๆท่านกำลังได้ชมนั่นก็คือมีดหมอสาริกานั่นเองนะครับผม เป็นมีดที่เรียกว่าปกติมีดหมอนั้นจะมี ทั้งด้ามทั้งฝักนี้รวมกัน ความยาวก็ประเภท ห้านิ้วหรือว่าหนึ่งคืบอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม แต่ว่ามีดหมอเล็กๆที่เหน็บกระเป๋าได้ซึ่งเรียกกันว่ามีดหมอสาริกานี้ จะเป็นมีดหมอ ชนิดเล็กแต่ไม่ถึงกับจิ๋วดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนั่นเองนะครับผม สำหรับวัดบางจากนี้อำเภอปากเกร็ดปากเกร็ดเมืองนนทบุรีนี้เป็นวัดเก่าแก่โบราณกาลมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในวัดนะครับผม ริมแม่น้ำเจ้าพระยา จะประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับผมหลวงพ่อพุทธมงคลนี้ เรือผ่านไปผ่านมาก็จะมาเกิดความเป็นสิริมงคลแก่สายตาสายใจของสาธุชนทั้งหลายยิ่งนักนั่นเองนะครับผม ก็กราบเรียนเชิญพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน อยู่ดีมีแหงปักหมุดมาเติมตะเกียงน้ำมันชีวิตให้แก่ตนเอง คนที่เรารักและครอบครัวของเรา ที่วัดบางจากปากเกร็ดเมืองนนทบุรีเนี่ยแหละครับผม บรรยากาศร่มรื่นสดชื่นไปด้วยธรรมชาติอันบริสุทธิ์นั่นเอง อานุภาพของพระศาสนา อานุภาพของพระธรรม อานุภาพของพระสงฆ์นี้ เรียกว่าจะเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวของเรายิ่งนักนั่นเองนะครับผม และในห่วงช่วงเวลานี้ หยุดราชการกันถึงสามวันนะครับผม ก็คิดว่าทุกๆท่านก็คงจะพา ญาติสนิทมิตรสหายไปพักผ่อนหย่อนใจตามธรรมชาติต่างๆ แล้วก็อย่าลืมแวะเข้าวัดวาอาราม เติมตะเกียงน้ำมันชีวิตบำรุง ช่วยกันสนับสนุน บำรุงพระพุทธศาสนาวัดวาอารามพระภิกษุสงฆ์สามเณรนักพรตนักบวชนี่แหละครับผม ในแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองของเรานั้นจะได้ร่มเย็นเป็นสุขเป็นสุขด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยนั่นเองนะครับผม สำหรับมีดหมอสาริกา ดังที่กราบเรียนไปแล้วนั้น ได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษก ในวันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วครับผม ซึ่ง อย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่า ปีพศนั้น ที่พุทธาภิเษกรุ่นสำคัญมีดหมอสาริกา หนุนดวงค้ำดวงนี้ เป็นปีแห่งความสุข ห้าห้าห้า นั่นเองนะครับผม หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ที่เข้าร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสก ที่มีดหมอและวัตถุมงคลสำคัญในรุ่นนี้ล้วนแต่เป็นพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญของโลกกราบได้สนิทใจทั้งนั้นแหละครับผม อย่างเช่น อย่างเช่น ท่านหลวงพ่อแม้น พระอริยสงฆ์แห่งวัดหน้าต่างนอกเมืองอยุธยา อย่างนี้เป็นต้น และ พระอริยสงฆ์องค์สำคัญที่มาร่วมอธิษฐานจิตแล้วก็ดับเทียนชัยด้วย นั่นก็คือท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อฟู พระอริยสงฆ์แห่งวัดบางสมัครเมืองแปดริ้วหรือว่าฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับผม นอกจากนั้นก็ยังมีท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อเอียดพระอริยสงฆ์แห่งวัดไผ่ล้อมเมืองอยุธยา มาร่วม ปลุกเสก วัตถุมงคลสำคัญรุ่นนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม นอกจากนั้นยังมีพระคุณเจ้าพระอริยสงฆ์ หลวงพ่อเฉลิม แห่งวัดพระญาติได้ร่วมพิธีปลุกเสก ในงานสำคัญนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ยังมี ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อสิริ วัดตาล มาร่วมปลุกเสก อธิษฐานจิตรุ่นนี้ด้วยนะครับผม นอกจากนั้นยังมีท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อชำนาญแห่งวัดบางกุดีทอง ได้ร่วมปลุกเสก ครั้งนี้ด้วยแล้วก็ยังมีหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ที่สำคัญอีกหลายหลายหลายพระองค์เช่นหลวงพ่อชะอ้อน วัดบาง วัดบางตะไนอย่างนี้เป็นต้นหลวงพ่อสำนึก วัด วัดเตยอย่างนี้เป็นต้นหลวงพ่อพูนวัดบ้านแผนล้วนแต่เป็นพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ซึ่ง มีพลังจิตที่เรียกว่า เป็นที่ประจักษ์ใจของศรัทธาญาติโยมในห่วงช่วงเวลาปีห้าห้าเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับผม สำหรับกล่องที่บรรจุมีดหมอสาริกานี้ เป็นกล่องสี่เหลี่ยม พลาสติกใส ด้านในเป็นกำมะหยี่ฟองน้ำสีแดงสดใสสีแดงเป็นสีของผู้นำสีแดงเป็นสีของนักสู้ สีแดง เป็นสีแห่งโภคทรัพย์โชคลาภสีแดงรางวัลที่หนึ่ง ดังสำนวนไทยที่กล่าวเอาไว้ว่าจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนั่นเองนะครับผม บนมุมซ้ายแล้วก็ขวาของมือเรานั้นจะเป็นลวดลายไทยสวยสดงดงาม ลงทองนี่แหละครับผมสีทองเป็นสี สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นสีของเศรษฐีนั่นเอง ตัวหนังสือไทยโค้ง นะครับผมเป็นชื่อรุ่นสำคัญรุ่นนี้ลงทองเช่นกัน มีดหมอสาลิกา หนุนดวง ค้ำดวง รุ่นเจริญพรห้าห้า ห้าสิบห้าเลขไทยนะครับผม ก็เรียกว่าคำว่าหนุนดวงค้ำดวงนี้ก็คิดว่าโดนใจเราเราท่านท่านด้วยนั่นเองนะครับผม เพราะว่าคนเราเกิดมาบนพื้นพิภพนี้มีจิตใจดวงเดียวกันนั่นก็คือรักสุขเกลียดทุกข์เช่นกันนะครับผม วัด บางจากจอนนทบุรี เรียบง่ายแล้วก็ชัดเจนนะครับผม มีดหมอสาริการุ่นสำคัญรุ่นนี้ ด้ามเป็นไม้ นี่แหละครับผม สีดำ ฝักก็เป็นไม้นะครับผม ปกติแล้วหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่โบราณโบราณ ไม่ว่าจะเป็นฝักของมีดหรือว่าด้ามมีดนี้ มักจะนำไม้มงคล มาทำเป็นฝักเป็นด้าม เช่น ไม้แก่นมะขามอย่างนี้นะครับผม สำหรับไม้สีดำนี้ที่เกจิอาจารย์มักจะนิยมมาทำพระเครื่องหรือว่าเครื่องรางของขลัง อย่างเช่นพวกไม้งิ้วดำอย่างนี้เป็นต้น เป็นของดีของวิเศษของอาถรรพ์นั่นเอง เมื่อเราถอดเอา มีดออกจากฝักแล้ว จะเห็นว่าบนใบมีดสแตนเลสนี้ มี ข้อความนะครับผม เป็นข้อความหรือเปรียบเสมือนเป็นพรของพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์นั่นเองนะครับผม เป็นการ หนุนดวงเศรษฐีนี่แหละครับผม หนุนดวงเศรษฐี เรียกว่า เป็นพรอันวิเศษโดนใจเราท่านๆนี่แหละครับผม หนุนดวงเศรษฐี คำว่าหนุนดวงหนุนหนุนดวงเศรษฐีเป็นพรของ พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ที่มอบให้แก่ศรัทธาญาติโยมจะได้ทำมาหากินขึ้นทำมาหากินคล่องตัว หากินก็ได้กิน เรียกว่ากินอิ่มนอนอุ่น โภคทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมานี่แหละครับผม เมื่อเรานำเอามีดเข้าฝัก เรียบร้อยแล้วจะเห็นว่าขนาดของฝักนั้น ทั้งเล่มนี้กำลังงาม ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผม จะมี ที่เหน็บกระเป๋าไว้ให้เรียบร้อยเปรียบเสมือนเราเหน็บปากกานะครับผม ท่านผู้รู้แต่โบราณโบราณได้กล่าวเอาไว้ว่าชีวิตของมนุษย์คนเรานั้นเกิดมา ต่างก็รักสุขเกลียดทุกข์นี่แหละครับผม เมื่อได้เกิดมาแล้วก็มีภาระความรับผิดชอบปากท้องของตนเอง ความภาระความรับผิดชอบต่อครอบครัว คนที่ บุคคลที่ ดำเนินชีวิตไปโดยไร้จุดหมายปลายทาง ปล่อยให้ชีวิตล่องลอยไปเหมือนปุ๋ยนุ่นแล้วแต่วิบากกรรมจะซัดท่านผู้รู้กล่าวว่าชีวิตของบุคคลนั้น เหนื่อยแน่นอน เรียกว่าต้องหายใจทางผิวหนังกันแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นผู้รู้แต่โบราณโบราณท่านจึงได้แนะนำว่า เราเกิดมานั้นเป็นลูกมีพ่อมีแม่ เราเป็นศิษย์มีครูหมูมีมัน เราต้องอาศัยบุญญาบารมีวัตถุมงคล อันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ น้อมสู่กายสู่ใจ อาราธนาติดเนื้อติดตัว จะได้เสริมดวงชะตา ค้ำดวงชะตา เสริมดวงเศรษฐี จะได้เป็นสิริมงคล ชีวิตของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จ เรียกว่าเหนื่อยน้อยลงนั่นเองนะครับผม จะทำมาหากินประกอบอาชีพใดๆ ก็เรียกว่าฟ้าเปิดธนาคารที่เปิดนั่นเองนะครับผม ถ้าภาษาบ้านๆก็เรียกว่าต้องอาศัยเครื่องทุ่นแรงด้วยนั่นเอง เมื่อเราวัดความสูงของมีดสาริกา หนุนดวงค้ำดวงเศรษฐี ก็จะเห็นว่าถ้าวัดเป็นเซนติเมตรนะครับผม ก็อยู่ประมาณหก หกจุดหก เซนติเมตรโดยประมาณนะครับผม แต่ถ้าวัดเป็นนิ้วก็คงประมาณสองนิ้วเกือบสามนิ้วนะครับผม เกือบสามนิ้ว ก็ถือว่ากระทัดรัดเล็กๆเหน็บติดกระเป๋าเสื้อได้อย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนั่นเอง เราจะเห็นว่าถ้าวัดความยาวอีกตามแนวนอนนั้นก็หกเซนติเมตรครึ่งนี่แหละครับผม เรามองเห็นภาพรวมจะเห็นความเข้มขลัง เพราะว่าอย่างพวกรถราอารามรถราที่เราใช้ใช้กันบางท่านชอบเป็นสีดำ เพราะว่าสีดำนี้เป็นสีอมตะ สีดำเป็นสีของผู้มีอำนาจวาสนา เป็นสีของอผู้เรียกว่าเป็นสีของคนเป็นเจ้าเป็นนายคนนั่นเอง เพราะฉะนั้นบรรดาผู้นำของบ้านของเมืองทุกระดับในสมัยแต่ก่อนถึงปัจจุบันนี้นิยมใช้ยานพาหนะที่เป็นสีดำนั่นเอง เป็นสีแห่งความมั่นคง เป็นสีแห่งอำนาจนั่นเองนะครับผม เราชมมีดหมอสาริกาของจริงไปพร้อมๆกันแล้วครับผม ข้างในสวยสดงดงาม ก็ขออนุญาตกราบเรียนเพิ่มเติมว่าเรื่องจะเป็นพระเครื่องก็ดีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังใดๆถ้ามีกล่องมีกระดาษกำกับโปรดเก็บรักษาให้ดี เรานำวัตถุมงคลข้างในนี้ไปเลี่ยมไปพกติดเนื้อติดตัวก็แล้วแต่กล่อง เก็บไว้ให้ดีเป็นประวัติศาสตร์ตกถึงลูกถึงหลานเนี่ยแหละครับผม และอีกประการหนึ่ง ก็ทราบว่าจะมี บางคนนั้น นำกล่องนี้ เป็นราคานะครับผมเขาจะไปใส่ไส้ในนั้น อาจจะไม่ใช่ของจริงกล่องแท้แต่ข้างในนั้นอาจจะเป็นของแท้นั่นเองนะครับผม งั้นกราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าเก็บรักษาให้ดีทั้งกล่อง ทั้งกระดาษกำกับ จดวดปเอาไว้ด้วยยิ่งดีนะครับผม วันเดือนปีที่เรา ได้วัตถุมงคลนั้นๆมานั่นเอง งานงามทั้งศาสตร์และศิลปะนะครับผม เหน็บเหมือนปากกาเนี่ยแหละครับผม ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้เรามีของดี ของพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ ติดเนื้อติดตัวไปเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับผม คุณไสยคุณคนพูดผีปีศาจ สิ่งอัปมงคลลมพัดลมเพจะละลายหายไปสิ้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนี่แหละครับผม ท่านใดที่มีวัตถุมงคลทิพย์รุ่นสำคัญรุ่นนี้ เก็บตกถึงลูกถึงหลานเป็นมรดกตกทอดนั่นแหละครับผม ปีห้าห้า ปีนี้ปีหกหก การเวลาผ่านมาถึง สิบปีแล้วนะครับผม วันคืนไม่คอยท่า การเวลาไม่เคยคอยใคร ท่านผู้รู้ท่านจึงได้กล่าวเอาไว้ว่า เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้ง เดี๋ยววันเดี๋ยวเดือนเดี๋ยวปี เรา กำลังทำอะไรอยู่ จงยังประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ปัจฉิมโอวาทของพระพุทธองค์นั่นเอง ดวง เศรษฐีนะครับผม หนุนดวง เศรษฐี เราจะเห็น เสี้ยนของไม้ ทั้งฝักและด้ามนะครับผม คำว่าเสี้ยนของไม้ก็หมายความว่า เป็นครูของเราจะสามารถแยกแยะออกได้ว่าอันไหนเป็นพลาสติก อันไหนเป็นเขี้ยว ชนิดไหนแบบไหนเป็นงา ชนิดไหนเป็นไม้ธรรมชาติ บางท่าน มีมีดหมอสาริกา มักจะนำไปเลี่ยมพลาสติก ก็มีนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ ความถนัดความชอบของท่านนั้นๆนั่นเอง บางท่านนำไปใส่หลอดพลาสติก เพื่อรักษาสภาพ ให้อยู่ นานเท่านานสวยสดงดงาม การเวลาจะผ่านไปกี่วันกี่เดือนกี่ปี ก็จะสวยสดงดงามดังเดิมไปใส่หลอดเอาไว้ แล้วก็มีที่แขวนนั่นเองนะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มี เมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้า สำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีแห่งองค์หลวงพ่อพระพุทธมงคลแห่งวัดบางจากอำเภอปากเกร็ด เมืองนนทบุรี หากพระองค์ทรงทราบในญาณวิถีอันใดขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระรัศมีแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ทั้งทางโลกและทางธรรมหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเองคำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนาอานุภาพบุญญาบารมี องค์หลวงพ่อพระพุทธมงคลแห่งวัดบางจากเมืองนนทบุรีขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทิน ขอความมีอายุวันโนสุขังพลัง มีธนสารสมบัติปฏิภาณสมบัติมรรคผลนิพพานสมบัติขอจงพึงมีพึงเกิดแด่ทุกๆท่านณบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวความว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ